โอเค สวัสดีครับ เจอกับอาร์โตอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จริงๆ เรามาทำคลิปที่จริงๆ ก็ไม่ได้อยากจะทำเท่าไหร่ แต่ว่าเราก็อยากจะสะท้อนทั้งสองด้านนะครับ ว่าเหมือนเหรียญเนาะ มันมีสองด้าน ผมเนี่ยใช้รถมาประมาณ 5 เดือนแล้ว ฉะนั้นเราจะมาเล่าว่า เฮ้ย ที่เราใช้กันเนี่ย มีอะไรในมุมไหนที่เราไม่ชอบใน Tesla กันบ้างนะครับ โอเคครับ ก็ มาถึง อันแรกเลยนะครับ อันดับที่1ที่ผมไม่ชอบเลยนะครับ ใน Tesla Model 3 ก็คือเจ้าตัวนี้เลยเนี่ยครับ ตัว กระโปรงหน้านะ คือจริงๆ รถมันออโต้มาทั้งคันแล้วนะครับ คือกระโปรงหลังออโต้ทุกอย่างขึ้นรถ automatic ไม่ต้องกดสตาร์ท ไม่ต้องล็อกรถเดินออกไป walk away รถล็อกเอง แต่กระโปรงหน้าเนี่ยผมว่ามันเป็น pain point นิดนึง คือเวลากดเปิดมันจะดังตึ้งเสียงดังค่อนข้างรุนแรงเลยนะ เพราะว่าเหมือนมีอะไรหล่นใส่รถเลยล่ะ แล้วก็เราเองเนี่ยจะต้องเดินออกไปเปิดกระโปรงข้างหน้าเอง ซึ่งตอนเนี้ยตัวผมเองเนี่ยก็แก้ไขมาแล้ว ผมไปใส่ตัวไอตัวฟังเนี่ย ฟังหน้าเนี่ยก็คือฝากระโปรงหน้าแบบออโต้มาแล้ว ก็ช่วยให้ลบ pain point ไปได้ เดี๋ยวผมจะ insert คลิปให้ดูว่า เฮ้ย มันเป็นยังไงไอตัวฟังหน้าออโต้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองกดตรงนี้ให้ดูก่อน กด ปึ๊บ เปิดแล้วเห็นไหมครับ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวผมกดปิดนะฮะ มันค่อยดูแบบว่า เป็นรถที่แบบว่าไฮเทคขึ้นมาหน่อยเนาะ <laughs> อันนี้เรามาดูแบบว่ายังไม่มี ฝากระโปรงหน้าแบบออโต้นะฮะ ดูว่า เอ๊ะ มันเป็นยังไง เสียงมันดังยังไง เดี๋ยวคอยดูนะผมเปิดให้ โอ้โห เนี่ย เสียงดังมาก เสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ คือเราก็ต้องเดินไปยกเองนะครับ ซึ่ง มันผมว่า <laughs> ซื้อรถระดับนี้เนาะ มันควรจะมีออโต้ให้หน้าหลังเลยนะครับ ก็ลองไปติดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนติดแล้วเป็นยังไงนะครับ เรามาดูกันครับ หลังจากที่ผมไปติดนะครับ ไอตัว ฝากระโปรงหน้า automatic ขึ้นมานะครับ ของ Hanshaw เนาะ สั่งได้ตามอินเทอร์เน็ต ตอนนี้เมืองไทยก็เริ่มมีตัวแทนจำหน่าย ลองหาดูนะครับ ก็เรากดอย่างนี้เลย ปึ๊บ ฝากระโปรงหน้าก็จะ เปิดขึ้นมาแบบนี้ โอเค ตอนปิดก็เหมือนกันนะฮะ ก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน ปึ๊บ โอเคครับ อย่างที่สองที่ผมรู้สึกไม่ชอบใจเลย แล้วก็คนขับเทสลาหลายๆคนอาจจะไม่ได้บอกให้คุณรู้เนาะ เพราะว่าจริงๆผมก็แอบอายนิดหน่อยนะครับ ก็เป็นเรื่องของเจ้า แมปนี่เอง เพราะว่าต้องบอกงี้ครับว่าเป็นเฉพาะเทสลาในประเทศที่ไม่มี Official dealer ของ Tesla มาตั้งเนาะ ฉะนั้นเขาจะไม่เปิด โหมด map ให้เรานะครับ map เนี่ยเราใช้ได้เนี่ยเราใช้นำทางไปไหนก็ได้ สมมุติว่าผม อยากจะไปเซ็นทรัลนะครับ เรา search ได้ไม่ใช่นำทางได้เนาะผม search Central ขึ้นมาหมดเลยผมเลือกไปที่ Eastview แล้วกันใกล้ๆบ้าน เสร็จแล้วปุ๊บผมกดให้มัน Navigator Navigate เราไป ทำไม่ได้นะครับ ก็คืออันนี้เป็นฟีเจอร์ที่ ฉะนั้น map ในรถ Tesla เนี่ยครับเราจะดูได้แต่ตัว map เนาะแต่ว่าเราไม่สามารถให้มันนำทางเราไปได้อะ ทำอะไรไม่ได้เลย ฉะนั้นจะเห็นว่าคนที่ใช้ Tesla หลายๆคนเนี่ยจะต้องเปิดโทรศัพท์มือถือเนาะเป็นแบบว่า Google Map ไปด้วยระหว่างขับรถนะครับ แต่ที่อเมริกาหรือว่าในหลายๆประเทศที่มี Official เนี่ยครับ map เขาแบบ work มาก เพราะว่าเขา navigate จากตรงนี้ไปถึงตรงนั้นแถมคำนวณแบตเตอรี่ให้เราเสร็จสรรพบอกให้เรารู้หมดเลยว่าเราจะต้องไปชาร์จที่ไหนเขามีจุดชาร์จแบตในแบตเตอรี่คำนวณให้เรียบร้อยเลย อันนี้ก็เป็น อีกหนึ่ง pain point ซึ่งผมมองว่าคนขับเทสลาในเมืองไทยจะต้องทราบไว้ก่อนนะครับ ก็อันนี้เป็นข้อที่2ครับ โอเคครับ มาต่อกันกับอันที่3ที่ผมไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่เลยนะครับ ก็ อันนี้เลยครับ ที่ปัดน้ำฝน มันอยู่ตรงนี้เนาะคือจริงๆอ่ะมันก็มีโหมด auto แต่ว่า โหมด auto เนี่ยสำหรับผมเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็ปัดเร็วไปบางทีมันก็ปัดช้าไปเนาะบางทีผมคิดว่ามันใช้งาน มันยังไม่ฉลาดพออ่ะผมก็ต้องใช้วิธีกดตรงนี้ก่อนนะครับ กดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะ1ทีแต่ว่า มันแค่1ทีเนาะแต่ถ้าเราจะใช้งานจริงๆเราก็ต้อง กดปุ๊บ แล้วเราก็ต้องมานั่งเลือก speed ตรงนี้นะครับว่าจะเป็น speed 1 2 3 4 หรือจะเป็น auto ซึ่ง ผมมองว่า เฮ้ย ถ้ากำลังผมมาหลายทีแล้วฝนตกหนักๆเนาะ เราอยากจะเปิดที่ปัดน้ำฝน ตามใจฉันอะคือเอา speed ช้ากว่านี้มากกว่านี้ หรือ ของเดิมปิดอยู่กำลังจะ active ที่มันเปิดเนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อยสะดวกซะเลยนะครับ ก็คือเนี่ยต้องมานั่งกดตรงเนี้ย แล้วก็ต้องละ หน้าตานะละเนี่ยมาเปิดตรงเนี้ย เราไม่ได้มองกระจกฝนตกหนัก เราต้อง concentrate มานั่งจิ้มหน้าจออีก ซึ่งถ้าเป็นรถ ทั่วๆไปเนี่ย เราสามารถปรับตรงที่ตรงนี้ได้เลยเนาะหมุนกึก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  speed ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่ชิน อันเนี้ยบอกได้เลยว่าเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับอันนี้ผมก็ไม่ค่อยชอบครับ โอเค แล้วก็มาอีกหนึ่งข้อกันเลยนะครับ ที่เทสลาทุกคันต้องมีเนาะ จริงๆผมว่าไม่ถือว่าเป็นข้อเสียนะ แต่ว่าแบบว่าบางครั้งนั่นเองนะครับ ก็เพราะว่าประเทศไทยนะครับ ไปดูนี่เลย เจ้านี่เอง หลังคากระจกอะนะครับ หลังคาเทสลาเนี่ยมันจะเป็นกระจกตั้งแต่ข้างหน้านะครับ ยาวมา ถึงข้างหลังเลยเนี่ย เห็นไหมมันจะยาวไปข้างหลังเลยนะครับ ก็ มันสวยนะครับ เวลาเรานั่งเนี่ย เราก็จะเห็นวิวเนี่ยตลอดเส้นทางนะครับ เห็นบรรยากาศข้างบนท้องฟ้าสวยๆเนี่ย เห็นโดยรอบเนี่ยสวยมากเลย แต่เนี่ยผมติดฟิล์มไว้แล้ว 80% นะครับ เซรามิกนะครับ มันก็ แต่อย่างที่รู้กันนะครับ ข้อเสียคือมันก็จะร้อนอ่ะ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยนะ มันเป็นเมืองร้อนอ่ะ แล้วบางวันมันร้อนมากๆนะครับ ฟิล์มดีๆเนี่ย มันก็พอเอาอยู่นะครับ แต่มันก็จะมีไออุ่นๆลงมาบ้างนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยความที่พอมันเป็นกระจกเนี่ยจะเห็นว่าตะกี้เนี่ยฝนเพิ่งตกเห็นไหมครับ เราก็ต้องดูแลเรื่องคราบน้ำคราบอะไร ผมว่ามันก็จะดูแลยากขึ้นนิดหน่อย แต่เพื่อความสวยงามก็จริงๆผมมีรถที่เป็น moonroof อยู่บ้างนะครับที่บ้านนะครับ moonroof sunroof ก็มีแต่ว่าพอมันมีไอตัวที่มันมีปิดมาบังเนี่ยเราก็จะมองไม่เห็นใช่ไหมแต่อันเนี้ย เนื่องจากความเนี่ยเป็นหลังคากระจกล้วนๆเลยครับ มันก็เลยเห็นตลอดเวลา ฉะนั้นเราก็ต้องคอยหมั่นรักษาความสะอาดมันนิดนึงครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อเนาะที่คิดว่า อาจจะเป็น pain point สำหรับคนไทยบ้างนิดหน่อยนะครับ อีกอันนึงนะครับที่อยากให้ทางอีลอนปรับปรุงมากๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องของ เวลาเราเข้าเราใช้ไฟเลี้ยวอย่างเงี้ย อันนี้ไฟเลี้ยวมันขึ้นแล้วอย่างเงี้ย มันควรจะต้องมีกล้องขึ้นมาเนี่ย จอต้องเริ่มเลยนะครับ น่าจะมี ตัวเนี้ย เพราะว่าเขา install ตัวนี้ไว้อยู่แล้วเนาะ ตัวกล้องเนี่ยมันขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นถ้าเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็อยากให้ทาง กล้องทางซ้ายมัน active ขึ้นมาทำงานนะครับ เหมือนกันนะครับ ถ้าเราเลี้ยวขวาก็อยากให้กล้องทางขวาขึ้นมาทำงาน อันนี้ผมมองว่ามันช่วยเรื่องความปลอดภัยได้เยอะเลย เพราะว่าบางทีเนี่ยกลางคืนหรืออยู่ในมุมอับเนี่ยเรามองไม่เห็นจริงๆนะครับ ก็อันนี้ฝากทางอีลอนไปหน่อยไปปรับปรุงก็จะฟังผมรู้เรื่องไหมเนี่ยภาษาไทยเนี่ย มาถึงอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว อีลอนมัสก์น่าจะทำได้ดีกว่านี้เนาะก็คือเรื่องของตัว speed ความเร็วเนี่ยครับ เฮ้ยจริงๆมันก็เที่ยงตรงเนาะแต่ว่ามันอะยังวัดความเร็วที่ดุมล้ออยู่ ซึ่งผมมองว่า ถ้ามันเป็นรถที่มันเป็น smart car อย่างเงี้ยมันควรจะเป็นวัดความเร็วจาก GPS ได้แล้วนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาเนาะว่าใครไปเปลี่ยนล้อมา วงล้อไม่เท่าเดิม ความเร็วไม่เพี้ยน หรือว่าไปในที่ ที่มันจำกัดความเร็วนะครับ เกิน 80 เกิน 90 เกิน 120 อย่างเงี้ย GPS มันน่าจะให้ความแม่นยำที่มากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์เนาะที่แบบว่าอยากส่งให้อีลอนมัสก์จังเลย <laughs> แก้ไขอีกนิดนึงนะครับ โอเคครับ มาข้อสุดท้ายและที่ผมไม่ชอบน่าจะเป็นข้อที่ 8 เนาะก็คือสำหรับคนที่ใช้รุ่น Standard Plus เนาะหรือ SR Plus เนี่ยครับเขาจะให้ล้อติดจากโรงงานมาเป็นล้อ 18 นิ้ว แล้วก็มีฝาครอบมหัศจรรย์นะครับ ที่อีลอนเนี่ยเขาพิสูจน์มาแล้วว่าไอ้ตัวฝาครอบเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์ทั้งหลายแหล่นะครับ เพิ่มระยะทางให้เราได้อีก 5%ซึ่งผมตอนผมใส่ล้อ 18 เนี่ยโอ้โหมันช่วยได้จริงๆ แต่ว่าข้อเสียคือสำหรับแต่ต้องบอกว่าข้อเสียตรงนี้มันจะหายไปภายใน 1-2 เดือนนะ ตอนแรกผมไม่ทราบ วันแรกๆที่ผมรับรถมาเลยเนี่ยก็ ล้อมันมีเสียงฝาครอบเอียดอาร์ตนิดหน่อยแล้วก็แบบเฮ้ยรถใหม่ไม่น่ามีเสียงฝาครอบเนาะก็ เข้าไปที่ศูนย์เลยอีกวันนึงกลับไปที่ศูนย์บริการเลยทางวัดสุธาเนี่ยที่ผมไปออกรถด้วยเนี่ยเขาดูแลดีมากนะครับก็พยายามแบบว่าเปลี่ยนฝาครอบนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างนะครับสุดท้ายไม่หายผมก็เลยไม่เป็นไรโอเคเราทำกันเต็มที่แล้ว ก็เลยกลับมาหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนาะทุกๆคนบอกเลยว่าเฮ้ยอันเนี้ยไม่ต้อง worry มันจะเป็นเฉพาะรถใหม่ๆที่เพิ่งออกจากโรงงานนั้น 1-2 เดือนมันหายไปเองแล้ว ผมใช้มาประมาณเดือน2เดือนมันก็หายไปจริงๆด้วยครับก็ถือไปอีกหนึ่งข้อเนาะถ้าคนที่ได้รถมาใหม่ๆแล้วมีเสียงฝาครอบล้อไอ้มหัศจรรย์เนี่ย aerodynamic เนี่ยมันดังนิดหน่อยไม่ต้องตกใจนะครับแต่ตอนนี้ผมแก้ปัญหาแบบถาวรเรียบร้อยแล้วถึงเสียงจะหายไปแล้วก็ตามแต่นะครับอันนี้แอบไปเปลี่ยน120มาแล้วครับเพื่อความหล่อนะครับโอเค <laughs> ถ้ายังไงหมดแล้วนะครับก็ผมพยายามเล่าถึง2ด้านนะครับว่ารถทุกคันอ่ะผมเชื่อว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสียอันเนี้ยผมไม่มองเป็นข้อเสียนะอาจจะเป็นข้อด้อยนิดหน่อยละกันก็ยังไงก็ลองตัดสินใจดูนะครับยังไงนะครับชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจคนทำคลิปไว้หน่อยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ